ลัคนาราศีที่จะได้คุณจากพระราหูเป็นเกษตร หนึ่ง ปีครึ่ง ตั้งแต่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ ราศีมีผล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลัคนามีผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ มกร กุม เมษ พฤษภ เมถุน สิงห์ ตุล พิจิก และธนูนะฮะ ลัคนาราศีมกรรวยรายได้จะเยอะ ลัคนาราศีกุมตัวเองมีกำลังเข้มแข็ง ลัคนาราศีเมษโชคลาภดีเสี่ยงโชคได้ ลัคนาราศีพฤษภการงานดีงานมั่นคง ลัคนาราศีเมถุนการงานดีการงานมั่นคง ลัคนาราศีสิงห์คู่ดีคู่เด่นคู่มั่นคงช่วยเหลือได้ดีได้คู่นะฮะใครโสดแล้วจะได้คู่ ลัคนาราศีตุลบุตรหลานบริวารจะดีจะช่วยเหลือ ลัคนาราศีพิจิกจะได้บ้านได้รถใหม่ บ้านครอบครัวญาติพี่น้องคนในครอบครัวช่วยเหลือดี ลัคนาราศีธนู เพื่อนฝูงดีมั่นคงการติดต่อสื่อสารและสังคมดีนะฮะ ขอให้เฮงปังๆดังๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะ นี่คือลัคนาราศีที่จะได้คุณจากพระราหูเป็นเกษตร ตั้งแต่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ ทวนอีกรอบหนึ่ง มกร กุม เมษ พฤษภ เมถุน สิงห์ ตุล พิจิก ธนู ขอให้เฮงปังๆดังๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงจ้า เดี๋ยวอ่านตามนี้เลยนะ